วันนี้ณบริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร มีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน หลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ตามแถลงการสำนักพระราชวัง และทรงอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิสมาคม สภาชมรมสตรีทำงานเพื่อสังคมแห่งประเทศไทย คณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 9 สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ เกษตรกรชาวจังหวัดขอนแก่น และสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที